มันขึ้นบอกเลย มันไม่ตกแต่เมฆมันเยอะมากเมฆเยอะ หนูยังคิดอยู่อย่าตกด้วย ขายของไม่ได้สักตัวทั้งวัน
อ๋อ ค่ะนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดินจะเข้าบ้านแล้ว อ๋อค่ะน้องเต้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อืม
ได้ไหมจ๊ะ
มานะทุกคน ขาหมูเนื้อแดงแซ่บๆก็อร่อยๆกันเราขอบคุณทุกคน
บ่เป็นหยังดอก ให้บอกกับอ้ายโลดสาว มันเจ็บกะสิอดเอา มันเหงากะสิทน คันเจ้าสิกิน กินอ้ายไป ผู้บ่าว
ค่ะนะคะทุกคน อีกประมาณ3 นาทีเดี๋ยวแอดมินจะลงไลฟ์นะก็จะขอตัวกลับบ้านก่อน เดินมารถแล้วนะเดี๋ยวจะกลับแล้ว ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจด้วยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ เหนื่อยแล้วทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยดำเนินการต่อ <laughs> ค่อยลุยต่อนะคะ ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนเดี๋ยวนอกมามันก็จะลำบากเหมือนหลายๆช่วงกันนะคะ อีก2 นาทีก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่มารับชมนะคะ ทางช่องของเรานะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะทุกคนเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวัน รัศมีlifestyleของเราด้วยนะคะ ในการ รับชมทำคลิปใหม่ๆนะคะ ต่อไปนะคะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศในวันที่ 25 กันยายน 2567 นะคะ เกือบจะแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนแล้วนะ5 วันนะทุกคนอีก5 วัน แล้วก็ อาทิตย์นี้ก็เป็นเทศกาลแซนโดนตาด้วยนะคะ <coughs> ก็ วันนี้เป็นวันพระ <coughs>
เอาเร็วอีกทีไหมไม่ทีไม่ที
เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจในช่องของเรานะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่าน และเราจะเก็บไฮไลท์ ในการรับชมให้กับคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ Thank you so much for watching แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ที่มาชมในสดนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจในช่องทางของเราวิดีโอของเรากันด้วยนะคะทุกคน นะคะสำหรับไลฟ์นี้แอดมินจะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคน